ต่อไปคุณสมมุติ เบญจลักษณ์
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติสมมุติ เบญจลักษณ์ปัตตานียะรังมายอทุ่งยางแดง ขอหารือต่อท่านประธานผ่านท่านนายกและก็กระทรวงที่เกี่ยวข้องด้วยความห่วงใย พี่น้องที่อยู่ต่างแดนโดยเฉพาะแรงงาน ในประเทศมาเลเซียจากแนวโน้มที่รัฐบาลมาเลเซียผลักดันแรงงานต่างชาติที่ผิดกฎหมายออกนอกประเทศ แรงงานไทยจำนวนมหาศาลจะต้องเผชิญกับแรงกดดันจากทางการมาเลเซียและต้องกลับมาใช้ชีวิตในประเทศไทยตามเดิมวันนี้ผมก็เลยอยากจะให้รัฐบาลไทยเตรียมรับมือในการหาอาชีพรองรับแรงงานไทยจากมาเลเซียเหล่าเหล่านี้ให้สามารถดำรงชีพในประเทศไทยได้อย่างมีคุณภาพมีมี คุณภาพชีวิตที่ดี ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แรงงานที่ยังติดค้างในมาเลเซียอย่างทั่วถึงทันต่อสถานการณ์และด้วยความใส่ใจ ปรับแนวทางบริหารจัดการคนไทยกับประเทศจากการสร้างเงื่อนไขเพื่อ ชะลอการเดินทางกลับมาเป็นการอำนวยความสะดวก นั่นคือสิ่งที่ อยากจะให้ท่านนายกได้ช่วยเรื่องที่สองก็คือขอให้ได้รับการสนับสนุนสนามฟุตบอลโรงเรียนปัตตุโพอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่ได้ใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายฝึกซ้อมแข่งกีฬา ซึ่ง สนามแห่งนี้สิ่งที่อยากจะได้ก็คือให้มีการถมดินสูง หนึ่งจุดสอง เมตรมีลู่วิ่ง เพราะสนามเดิมต่ำกว่าถนนเวลาฝนตกน้ำท่วมขังไม่สามารถเล่นหรือทำกิจกรรม ได้ตรงนี้คือจุดใหญ่ของอำเภอยะรังก็อยากจะให้ ทาง กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้ดำเนินการในเรื่องนี้ เรื่องที่สามก็คือ ขอต่อยอดก็คือขอขยาย ถนนเป็นสี่ช่องจราจรถนนสายสี่หนึ่งศูนย์ จาก มัสยิดกลางยะรังจนถึง หัวโค้งบึนในกระบง ก็ขอเรียน ต่อกระทรวงคมนาคม ด้วยครับขอขอบคุณมากครับ
ครับต่อไปคุณมน